อ้าวเปิดมาอีกแล้วป่ะ
อ๋อไม่ว่ะ
ว่าดูเอฟชัวร์เลยวะแบบเชี่ยกูเจอแหลงแพทที่กูอะไรกัน
ว่าไม่ตึงนะ ไปเจอที่หญิงได้ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม่มีแรงแพทแล้ว
เฮ้ยเขาบอกตีหญิงเขาบอกอะไรวะ
ไหวป่ะนี่ซ้ายเต็มเลยซ้ายเต็มเลย
ตีหญิง เอาแล้ว
เฮียบอกกูไหวเปล่าไอสัตว์เดี๋ยวกูแบกคอยดูเหอะนี่มันบอก
โอ้ เนี่ยแต่
ซ้ายมีนะพี่สาว
เฮ้ยพี่สาวเย็ดแบกพี่สาวเย็ดเย็ดเย็ดมันบอกว่าพี่สาวไว้มันบอกพี่สาวเฮ้ยเจอผู้บ่าวอีกแล้วมากูไอ้เหี้ยใจ
ไม่ไม่ไหวไหมก็คือก็คือก็คือพวกมัน
ตัวนี้ก่อน
เกเรจัดแล้ววันเนี้ย
อ่ะพี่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 
อย่าลืมส่งหัวใจให้มันนะแบกนะ
ร้านหนึ่ง
ข้างบนแม่งยิง
คนไหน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 
แต่ข้างบนหัวเรามี
ส่งให้ส่งให้เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ขอคนละล่อขอคนละล่อ
แล้วข้างหลัง
ขอคนละล่อเออ
เนี่ยมันอยู่ข้างกำแพงเนี่ยไม่ไม่ไม่มาอยู่ข้างมาอยู่ข้าง
เอ้ย
ยาอะไรเปิดเปิดไมค์ไปละครั้งให้มันฟัง
เอาดิ
ยาอะไรเงี้ย
ก็เทียอะไรยะ
ยาอะไรเงี้ย ยออะไรเงี้ยวันนี้แบบ
ไป
เฮ้ย
ดีดีดีเลย
ได้อยู่พี่เล่นได้ อะไร
เย็ดเย็ดเย็ด เย็ด
เออ
เอ๋
เย็ด
เออ
แล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อขอสุดแม็กแม่งยังดิ ไม่ไหวอ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยพี่สาวพี่สาวตึงว่ะพี่สาวตึงว่ะพี่สาวแบ็คตึงว่ะเย็ดพี่สาว
เออ
ไม่ไหวอ่ะ
แบ็ค
ลูซี่เขาบอกลูซี่
สองตัวเนี้ยแม่งไม่ไม่ตายอีตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงเนี่ยอะไร
เออตัวผู้หญิงตัวนั้นไม่ตายว่ะย่าเดี๋ยวพี่สาวจะแบกอีกนะหนุ่ม
ตัวผู้ชายยิงเข้าหัว แตก ตัวผู้
ๆย่า
ไอ้เหี้ยกูขนลุก
ปั๊มยาโคตรไว
กูขนลุก
กระสุนแม่งหมดพอดีเลยนะ
ใจเกเร ไอ้เหี้ยเรียกกูพี่สาวเฉยไอ้สัตว์กูดีอะไรเห็นใส่ชุดผู้หญิงหน่อยไม่ได้
แต่งตัว
ยะอะไรวะ
พี่ไม่มีอะไรเล่น
เฮ้ยเอาสักทีเถอะวินยะยะวะยะไปแบ็คยะยะ
ยาพี่
เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิ
ยะ
เฮ้ย
ไปอะพี่เซนเตอร์ ไปพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
ไม่รู้
ใครพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตกใจตกใจไปละนาว
ไปฉันเลยในลืบ
ซื้อนี่ผมไหม
พี่ครบไม่ลืบพี่ครบพี่ครบไม่ลืบ
โอ้ผมผมเปิดไมค์แล้วก็ยะใส่เขาแล้วเมื่อกี้นะ
ชนะเถอะ อยากเล่นละ
ไม่อยากเล่น <laughs> ไม่อยากเล่นคืออะไรวะยะ
โดนอะไรวะ
ยะ
โดนระเบิด
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยพี่ก
เอาไงดีวะไอ้เหี้ยเอาไงแบ็คเยอะดิเยอะดิมึงเยอะดิ
ู ไม่เอา
ไอ้เอาเถอะ
เอาเลยไม่เอาเลย
เพื่อคอนเทนต์ของเรา
เฮ้ยไม่เอาคอนเทนต์ดิ
ยะอะไรเงี้ย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ยะ
เฮ้ยใครเปิดไหมอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยปากแห้งมากว่ะเจ๊ขอทาลิปมันก่อนนะคะกูว่าบิ๊กอะไรต้องมาแล้วแหละกูว่า แบ็คพี่พบตัวตนแล้วว่ะ
ไม่ คนลุก
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอว
เจ๊สุดสวย
อย่านะพี่ อย่าไอ้เหี้ยว่าพวกนี้แม่งใส่ชุดกระโปรงมาแน่นอน
คือแบบเซ็กซี่เลยอ่ะพวกเนี้ยเสริมนมเลยนัดคิวหมอเสริมนม
เหี้ยเราจะทำงานกันแค่ stream แล้วกัน
พรุ่งนี้แบบแบ็คพี่พักฟื้นก่อนนะสิบห้าวันพักฟื้นเสริมนม
<laughs>
โอ้เปิดไมค์มาแต่ไกลแล้ววะ
เฮ้ยเจออีก
เปล่าเจออีคืออะไรวะ
อีดอก
ไม่ใช่พี่คนละคนพี่
เราเล่นครับไม่ต้องร้องนะครับพี่รัก
ไม่ต้องร้องนะครับพี่ชัก
ที่รักไม่ต้องร้องครับ
เย้ที่รักไม่ต้องร้องเย้ ได้เลยค่ะ <laughs> ที่รักอีกแล้วให้หัวใจเลยนะคะ
<laughs> อีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้มัน
ให้หัวใจเลยนะคะที่รัก <laughs> เหี้ย
ไอ้เหี้ยล้มละหนึ่งล้มละหนึ่งเฮ้ย
ที่รักไม่ต้องร้องคือเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
อุ้ยเวอร์สุดเฮีย
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ ตัวเดียวเองนะเหลือตัวเดียว
ปล่อยให้เด็ก
เย็ดเอาแล้ว
เออกูไม่เกี่ยวเด้อเหี้ยแม่งมีคำเวอร์มีคำอะไรพี่
ไอ้
เป็นพี่เวียโคตรเวอร์
มีด่าด้วยพี่ พี่จะเอาเหรอ
อืม
โหไม่กล้าเตือนมาเลยอ่ะ
ผมไม่รู้นะ เออ
เฮ้ยมันมาแล้วระวัง
ดูท่าว่าจะเป็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ เลยนะแต่ว่าผมแต่งตัวผู้หญิงไม่เฉยนะใจเกเรอีกแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมมันชอบพูดว่าที่รักวะไอ้เหี้ยเมา
เฮียหัวแตก
ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันคือคือยังไงวะไอ้สัตว์ตรงนั้นอะ
สวยพี่เวีย
อ่ะสวยพี่บิน
เอาชื่อวินเฉยเหรอ
เดี๋ยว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 
ใช่วะหรือเพื่อนเขาชื่อวินวะกูไม่รู้วะเอออาจจะใช่อาจจะใช่ไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อนแล้วกัน
เออหรือน่าจะใช่
สวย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 สองศูนย์
สามศพพี่เวียสามศพ
ความสุดทำไมแล้วอ๋อ
สามอุ้ย ทำไมวะเฮ้ย
พี่
โดนตาม
สามศูนย์ทำไม
อย่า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 ถามเหตุผลเฉยๆพี่ถามเหตุผลเฉยๆแบบไม่ต้องไปให้มันเลิกอ่ะต้องถามเหตุผล
ตบไปดี
เออ
แบกผู้หญิงได้ไม่ต้องเข้ามา
เย้แบกผู้หญิงมันคิดว่ากูเป็นผู้หญิงเว้ยตอนเนี้ยให้กูเปิดเตือนไหมล่ะ
แต่ครับ
<laughs> ที่รักอีกแล้วเห็นปะ
เดี๋ยวดีกว่า
ขอเป็น
ครับที่รักครับ
ไอ้เฮียอะไรวะ ไอ้เฮียอะไรวะ
เจ็บกระเทยแม่ไม่ไม่มีกำลังใจเล่นละเกมนี้เราต้องแพ้
เสียงกันเลย ว่าไงครับที่รัก
เราแพ้แล้วเออไม่มีกำลังใจเล่นแพ้แพ้
วะ
เราต้องแพ้
ใจเกเรเหี้ย
ไอ้เหี้ยวันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแม่งคิดว่ากูเป็นผู้หญิงไงไอ้สัตว์
โอ้ย พี่เวีย
ไอ้ย
เฮ้ยที่รักตายว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ยังที่รักอยู่เลย
ไอ้หลังพี่หลังหลัง
ไอ้เชี่ยไม่ทัน
ตายไปกลัวไม่ได้ใช้
หลังหลัง
อีหยอง
อุ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
ไม่
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โดนตูดแล้วน่ะ กระเทย
เสียงเฮียอะไรวะเสียงเสียงโคตรอัปปีอ่ะ
โอ้
ไม่กระเทยโดนตูดนะ
ไอ้เหี้ยเหยียดจัดไอ้สัตว์เหยียด
มันเจ็บตูด
อ๋อ
จัด
เสียงอะไรวะเสียงโคตรอัปปีเลยเฮีย
อ๋อ
เอฟเอฟคุณภาพ
อ๋อเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเลยเหี้ยเนี่ย
โอ้เสียงเฮียอะไรโคตรอัปปีอะแต่เมื่อกี้
ทุกคนตอนนี้มีคำหยาบด้วยนะครับใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะไหนบอกจะแบกหนูอ่ะ
อะไรนะเพื่อนอะไรนะเพื่อน
ไหนบอกจะแบกหนูอ่ะ อาจจะมีคำหยาบนะครับน้องๆนะผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้คำหยาบกับผมมากแค่ไหนนะมันอาจจะบ่นท้ายเกมนะมันอาจจะบ่นท้ายเกมเดี๋ยวพี่
ใจเย็น
พี่ได้ยินไหมพี่เวีย
จะเปิด พี่จะเปิดไมค์ดักมัน
ใจเย็นใจเย็น
<coughs> มันอาจจะบ่นตอนที่จบเกมแล้วเดี๋ยวเปิดไมค์ดักมัน
พี่เตรียมเปิดนะพี่เตรียมเปิดนะไหมนะ
ได้ได้ได้พี่พอขอเงียบก่อนนะทั้งนั้นนะ
แพ้ไก่
อื้อหือ
เปิดเปิดเปิด
ตาย อีกระเทยไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเลยอีกระเทยเอ้ย
มึงอะไม่เอาเฮียอะไรเลย
ใกล้ควายโง่
เปิดไมค์รอมึงแล้ว
เอ้ยมึงไม่เปิดมึงไม่พูดอ่ะ
ก็นี่ไงกูก็พูดอยู่เนี่ย
ควาย
บุญพ่อมึง
มึงพูด จบเกมนี่นะมึงพูดจบเกมนี่นะไอ้ควาย
ก็มึงพูดจบเกมเหมือนกันไอ้ควาย
ฮะ
ก็มึงเปิดไมค์ด่ากูนี่มึงเห็นว่าไอ้ควายไอ้ควาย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 ไก่
พ่อมึงอะ โง่ เลย
เป็นยังไงกูรู้อยู่แล้วไอ้เฮียนี่ต้องเปิดไมค์ดักเขาน่ะด่าผมก่อนนะผมรอจังหวะนะถ้างั้นผมจะไม่ด่านะครับอย่าเป็นตัวอย่างนะครับผมบอกไว้ก่อนเมื่อกี้อ่ะ ผมเปิดไมค์รอเพราะว่ามันมันจะเปิดไมค์ด่าไม่งั้นเราโดนด่าฝ่ายเดียวเว้ยไอ้พวกที่ตี้แบบนี้มันจะด่าแบบนี้ผมด่าคืนเลยอย่าไปสนแม่งผมไม่สนว่าผมเป็นคนดังนะแต่ถ้าความถูกต้องแม่งไม่ใช่ผมต้องด่าคืนนะครับผมประมาณนั้นเนี่ยแล้วแถมยังเหยียดเพศด้วยนะครับเพราะว่าในเกมเมื่อกี้อ่ะผมแกล้งเป็นกระเทยเพราะว่ามันคิดว่าผมเป็นผู้หญิงเออผมก็เลยแกล้งเป็นกระเทยเมื่อกี้อ่ะ สองคนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้มจริงๆ
เอาแล้ว
<laughs> ชนคนแล้วแบบ
โอ้ยตอนนี้แพ้อีกแล้วอ่ะ
ไม่แน
อะไรเนี่ย่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยผู้หญิงด้วยอะเอาดี
ไม่ธรรมดาไว้ไว้ไว้ใจก่อนไว้ใจก่อน
มากับแฟนชัวร์
เฮ้ยใจเฮ้ยใจก่อนเฮ้ยใจด้วยเฮ้ยใจด้วยเนี่ย
ใช่ใช่น่าน่าจะมากับแฟนอะดูจากทรงนะ
เออ
ชัวร์เลยชัวร์เลย
เออมากับผัวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
มันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่
แฟนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย
วิวิซ้ายมีซ้ายมี
แล้ว
เชี่ย
ฮ่าผมไม่เล่นละเกมตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ติดใจกูแม็ก
ไอ้ยา มาเต
ยืนนิ่ง
ง
ไอ้เหี้ยติดใจกูเชี่ยแม่งไม่รู้เรื่องติดใจกูแม็กไอ้เหี้ยกูเป็นสาวอีกแล้ว
เฮ้ยเขาเป็นยังไงเป็นไง นี่หันหันหลังได้เปล่า
เตงเตงเตงเนี่ยเอาหัวใจไปเตงนี่
มันสองคน เมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนมันแบก เมื่อกี้
อืม
ๆใจผมแน่เลยอ่ะพ่อใจผมแน่เลยเนี่ยเนี่ยดูดูดูไอ้หนุ่มไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอ้
ที่มันตึงไง
พี่พี่บ่าวไม่แบ่งผมเลยอ่ะ
ของอย่างนี้มันแบ่งกับน้องอุ้ยอุ้ย
เอ้ยอย่าอย่าไปชุบมันนะ
เอ้า
ชุบชุบ
<laughs> อย่าไปชุบมันนะ
ชุบชุบ
โอ้ยชา
มันชุบไม่ชุบทีมแพ้นะเอาจริง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเองก็ได้
ชา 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 มันคิดว่ากูเป็นผู้หญิง
เคเค
ดาวดาวดาวไป
สวยสวยมันดาวมันดาว
เฮ้ยมันลาว
แบ็คเอาว่างดิแบ็คมึงเอาว่างดิมึงไปส่งหัวใจรัวเลย
มันดาวมันดาวพูดผิด
เออได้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 
หลอนนะดีดดีดจนหลอนนะเปล่าเราอะ
ถ้าไม่รู้ความจริงมัน
มีสาวเข้ามาในกี้แล้วมันมันมันก็ลวน
เย้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สาวเข้ามาในตีล้นล้น
ไม่ไม่ได้ตึงหรอก
ไอ้เหี้ย
เออไม่รู้สึกหรอกเลย
ตาย
เฮ้ยตายตายตรงนี้ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งแบกกูชิบหายเลยอะ
เยี่ยเกือบตายขอยาหน่อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยว
ขอยาหน่อยครับ
มันจะเก็บ ยู เอ็ม พี ไปแล้วครับ
โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ใช่นะครับ
เฮ้ยเสียงมึงแบบโคตรตอแหลอ่ะจริง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเปิด
อ่ะดูดิ
เออเบอร์สองทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วกูว่าเขาเป็นแฟนกันนะดิ
ไมค์นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนะ ไม่ใช
เออ่ว่ะ
เออใช่
เฮ้ยพี่ผมคงจะโดนหัวเขาต่อยช่วยเฮียตรงนี้
เออโดนโดนดักไงดักดักดักเซิงอ่ะดักเซิง
โอ้ย
อย่างนั้นก็ดีนะ
แรกๆมันก็ดีนะ
เยี่ยมจริงๆ
สองตัวเลยครับสองตัวเลย
เฮ้ยสองตัวเลยค่ะไอ้เหี้ยเอาอ่ะ เอาจริงเอาจริงดิเอาจริงดิ
ขวามาครับ
โอ้ย
อุ้ย
เขาเขาเขาเป็นผู้ชายเชื่อไหมเชื่อไหมเขาเป็นผู้ชาย
เพราะว่ามันผู้ชายชัวร์
ใช่ใช่
ของพวกมึง
เริ่มรู้แล้วเหรอ
คนดังนี่คนดังนะนี่
อ้าว
เขาเขา
อ้าวรู้เหรอ
โอ้พี่ชายไม่
เขาไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ไม่เขาเป็นคนดังมึงไม่รู้เหรอ
เปลี่ยนชื่อดีไม่หนุกเลยโอ้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะรักหนูเปล่า
นางราคาใจเกเรไงเขาดังอะไรเงี้ย
จะเกลียดเลย
แม่งคนดูอยู่ประมาณสามสี่พันมันบอกรักกูเฉย ไอ้นี่
เอ็งเอ็งเอ็งรู้จักเหรอเราเกียรติอะเฮ้ย
อับอายขายหน้าประเทศ
ไอ้เหี้ยขนลุก
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
คนดูอยู่คนดูอยู่คนดู
ทางซ้ายมีทางซ้ายมี
ไอ้อะไรมึงเป็นอะไร
สี่พันคนเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยไม่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยผม
มันเล่นไม่ออกกันแล้ว
ไอ้เหี้ยดาว
โอ้โหมึงไม่ตายอะดิ
ไอ้เหี้ยตายกันยับเลย
กันหมดอ่ะ ใจเย็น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 ก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบล้มดิ ช่วยหนูก่อนเนี้ยไม่รักหนูแล้วหรอ ไอ้มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกตจริงเหรอ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
โอ้โอ้
โลโลเกตที่เป็นเกย์อะนะ
ไอ้ เหี้ย เชี่ยอะไรเนี่ยสัตว์
พี่วินที่เป็นเกย์อะนะ
เกย์เหี้ยอะไรเนี่ยเวนเฮ้ย
ใช่ไหม ชัวร์
โอ้ยเหี้ยคนโน้น
ใจ
เฮ้ย
อีกแล้ว
เกเรขั้นสุดเลยพวกมึงอะ
ไม่ต้องแบกละมากระเทยเทา
สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอกกูเป็นเกย์แล้วงั้นไอ้เหี้ย
ใช่เหรอโลเกตจริงเหรอ เอาจริงพี่
เออ
คนดังอะนะ
เออ
เออ
เออที่เป็นเกย์น่ะ
ผมจำไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอ้ย
บักกระเทยเทา
ที่เป็นเกย์นะพี่โลกิตนะ
ไอ้เวรนี่
โอเคขอโทษครับขอ
มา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  ตกใจเหรอเป็นเป็นผู้ชายอ่ะ
จริงผมนึกว่าเขาเป็นผู้หญิงแบบใส่ๆเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
อ๋อได้ไปเรียบร้อย
ใส่เรียบร้อยเหี้ยอะไรล่ะ
เสียงมันดาราหนังโป๊เลยอะเอาจริง
ให้หัวใจ ให้หัวใจแป๊บให้หัวใจแป๊บให้หัวใจแป๊บ
อุ้ยไม่เอาแล้วพี่ไม่เอา ผมไม่รับรักจากพี่แล้วจริงอะ
ไม่เอาพี่
ไม่เอาแล้วหรอ
เอ้ยพี่บอกเอ้ยแต่อีกคนนึงผู้หญิงพี่พี่บอกดิ
ฉันไม่รักเธอแล้วออกไป
เอ้ย
แต่คนนึง
เอ้ยแต่อีกคนนึงผู้หญิงอีกคนนึงผู้หญิงจริงผู้หญิงจริงน้องน้องสาวพี่น้องสาวพี่คนเนี้ยเออ
ผมเชื่อดิ
ใช่เหรอ
ใช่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 
ไม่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 
จริงจริงอ่ะ
รอ
เอาไม่เชื่อ
ไม่ผมเชื่อ
จริงน้องสาวจริง
รอเซิร์งได้ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยจริงลองลองลองเปิดไมค์ดิแต่น้องน้องสาวพี่เราเปิดไมค์เปิดไมค์คุยกับผู้บ่าวนะ
มาเลยค่ะมาเลย อยากโดน
ไม่หมดพี่อยู่ยาก
อะไร
ก็ เหี้ยอะไรสัส
น่ากลัวเนี่ย
เอามัน
น่ากลัว
อุ้ยอุ้ยชุบชุบชุบได้ครับชุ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 บ
พี่หนูไม่มียา
ไหว
อุ้ย
เฮ้ย รอซึ่ง
หลอนเลย
ชนะเอาจริงเอาจริงชนะชัวร์ถ้ามี
เอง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 ซื้อก่อนพี่หน่อย
เรดาร์แม่งพังไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ยไม้จิ้มฟันด้วยกูตึง
ไอ้นี่แม่งเรดาร์พัง
อุ้ย
พี่พี่โหดเกินในรอบรอบแรกพี่โหดจัด
ประมาณเดือนที่แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูรีบมวย
โอ้เจ็บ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 
พี่ตายหนึ่ง
เฮ้ยมันมันจะเอาหนูเห็นป่ะเนี่ย
ทำไมเอาหนู
ไม่เอาตูดหนู
อ้าว
เอามึงหนูแล้วเหรอ
เอามันดิพี่ชาย
เอาเอา
<laughs> ไอ้นี่เสียงมันเสียงมันแหลมจังวะ
เสียงคำเสียงคำพูดไป
เอาเสียงแล้วหล่อดิเฮ้ยผู้หญิงดูเยอะเนี่ย
เลยไปเลย
อ๋อเสียงเสียงแบบเออ
โอ้โห
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสื้อดำอ่ะเสื้อดำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่ เจ็บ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 กับพี่เจ็บตัวนึงครับ
สวยสวย
ตายแล้วพี่ชาย
สวยสวยเอาสวยสวย
ไอ้เหี้ย
อ้อ
ชนะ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 
บอก ดูดิตีมีแต่กระเทย
สาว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 ตาม
ที่มีแต่กระ
สาวสาวใน stream ชอบชอบชอบได้นะครับเดี๋ยวผมแจกรับ
ดูดิ
ไอ้นี่เลยได้อ่านพังมันต้องแจกมันเสือมันแยกไม่ออก ไอ้เหี้ยบอกกูเป็นเกย์ด้วยไอ้เหี้ยจังไรจริงๆเลยพวกเวน
สวัสดีค่ะ